เบื้องต้นอนาคตของอาร์เนอร์ชลอตจากการรายงานของโรมาโน่ยังคงปลอดภัยนะครับแต่เรามาเจาะ9นัดหลังจากนี้เป็นครึ่งทางของซีซั่นพอดีเลยครับโดยประมาณนะเราจะเห็นทิศทางเลยครับว่าซีซั่นนี้เราจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนจะมีลุ้นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับกับผมโค้ชแอ็ก12 พฤศจิกายนกับผมโค้ชแอ็กครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับอทิตาคลินิกนั่นเองนะครับคลินิกที่ดูแลทางด้านผิวหน้าครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นรอยหย่อนคล้อยโปรแกรมร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์หรือจะเป็นเรื่องสิวเรื่องอะไรมีครบถ้วนจริงๆไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับคลินิกได้รับการรองรับมีเปิดกว่า10สาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ใครที่สนใจนะฮะเจ้าของคลินิกเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะฮะ อาจารย์เทรนเนอร์หมอนุ่นที่เชี่ยวชาญทางด้านเนี่ย นะครับดูแลผิวหน้าเป็นอย่างดีนะครับใครที่สนใจมาเลยครับนะ ก็อธิตาคลินิกนะครับ search ได้เลยตามช่องทางโซเชียลทุกช่องทางนะครับ เริ่มต้นเรื่องแรกนะครับขอเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกันเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทางด้าน เฟเดริโก เคียซ่านะครับ ไม่ยอมไปติดทีมชาติอิตาลีคือกาตูโซยืนยันอีกแล้วว่าจริงๆก็จะเรียกอีกแหละแต่นักเตะเหมือนยังไม่อยากมาไม่พร้อมมาอะไรแบบนี้ก็เหมือนกับที่ตัวนักเตะยืนยันมาตลอดว่าเขายังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่อยากไปอ่ะยังไม่พร้อมที่จะไปอ่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะ <laughs> ก็เป็นการตัดสินใจของเคียซ่าซึ่งกาตูโซก็บอกว่าต้องเคารพการตัดสินใจของเคียซ่าซึ่งถ้าถามผมนะฮะ จริงๆไม่ไปก็ดีกับเรานักเตะก็ไม่ต้องไปเสี่ยงเจ็บเสี่ยงอะไรแต่ไปจริงๆมันก็ดีนะเขาได้ไปซ้อมสมมุติว่าไปเล่นในทีมชาติแล้วทำผลงานได้ดีมันก็เป็นการเรียกอะไรต่างๆนานาความมั่นใจในทีมชาติได้ด้วยอ่ะนะฮะใช่ไหมล่ะ ก็แต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจของเคียซ่าที่เขาเลือกแล้วนะครับ3ครั้งเรียกแต่ไม่ไปนะฮะ ทีนี้ เรื่องราวควันหลงจากเกมที่เราแพ้แมนซิตี้มา 0-3 เอาอันแรกเลยครับลิเวอร์พูลมีการติดต่อนะครับหา PGMOL นะครับหรือว่า องค์กรผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกนะครับติดต่อขอคำชี้แจงว่า ทำไมประตูที่ฟันไดค์มงเข้า โดนลิฟคืน ทำไมถึงเป็นล้ำหน้าทั้งที่ในมุมมองของลิเวอร์พูลมองว่าไม่ล้ำหน้าขอคำชี้แจงหน่อย ลิเวอร์พูลมีการชี้แจ้งไปยัง PGMOL นะครับแล้วบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยครับกับการตัดสินในจังหวะนี้เพราะเมื่อไปดูรายละเอียดแล้วตามกฎดูแบบละเอียดเลยนะโรเบอร์สันเนี่ยแม้จะยืนในตำแหน่งล้ำหน้า แต่มุมมองอ่ะไม่หนึ่งเลยไม่ได้เป็นการรบกวนเห็นไหมไม่ได้เป็นการรบกวนการเซฟประตูของดอนนารุม่าไม่ได้เป็นการบังสายตาด้วยไม่ได้อยู่ในช็อตบังสายตาเซฟ ขนาดนั้น นะครับซึ่งเมื่อดูตามกฎแล้วอ่ะ มันไม่ได้ล้ำหน้าลิเวอร์พูลมองแบบนั้นเลย แล้วก็มีการเช็คตรวจสอบจากกล้องหลายๆมุมแล้ว แล้วก็ขอคำชี้แจงเรื่องนี้ว่า PGMOL คุณจะมีการชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ซึ่ง VAR คนที่คุม VAR ในเกมนี้ก็คือไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ รวมไปถึงผู้ตัดสินในสนามคือคริสคาวานาลิเวอร์พูลเชื่อว่าช็อตนี้ ถือเป็นช็อตสำคัญต่อโมเมนตัมของเกม ถ้าเกิดว่าตีเสมอ1-1 ได้ เกมก็อาจจะมีทรงที่ดีกว่านี้ก็ได้ ถ้าแบบเราได้1-1กลับมา มันเป็นการคืนโมเมนตัมได้เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้คงต้องรอดูครับ มันก็มีการเปรียบเทียบครับว่า มีอันที่คล้ายที่สุดเลยคือปีที่แล้ว แมนซิตี้บุกไปเยือนวูฟแฮมตันนะ แล้ว เนี่ยท้ายเกมนะครับ มีจอห์นสโตนโหม่งได้แบบนี้เลย แล้วเพื่อนๆเห็นคนที่ก้มหลบไหมฮะ ก้มหลบอยู่ตรงนั้นก็คือทาง แบร์นาโดซิลวา สุดท้ายผู้ตัดสินไปดูกล้องครับ ไปดู VAR เอง นะ แล้วจากนั้นครับก็ ให้ครับ ให้เป็นประตู ทั้งๆที่ลักษณะคล้ายกันเลยอ่ะเพื่อนๆดูเอา เห็นไหม ลักษณะคล้ายกันมากๆนะ มันคือจริงๆจะไม่ให้ก็คือไม่ให้เหมือนกัน หรือจะให้ก็ให้เหมือนกันสิ ไม่ใช่ว่าช็อตหนึ่งให้อีกช็อตหนึ่งไม่ให้ อันไหนคือมาตรฐาน นี่คือคำถามจากแฟนบอลมากกว่านะครับ หรือคำถามจากสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ นะในการตัดสิน ทีนี้ฟลอเรนเวียตครับ แน่นอนว่าจริงๆ ตอนนี้เราก็เป็นเป้าทุกคนแหละ แต่หนึ่งในเป้าใหญ่ นอกจากอาร์เนอร์ชลอตนะ แน่นอนอาร์เนอร์ชลอตเป็นเป้าใหญ่ที่โดนแฟนบอลวิจารณ์ แต่ว่า เวียตเนี่ย ผมว่าเป็นเป้าให้กับ แฟนบอลทีมอื่นมากกว่า ที่แบบนี่ซื้อมา 116 ล้าน ยังลงเล่นไม่ออกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่แน่นอนฟลอเรนเวียตครับเขาก็โพสต์ใน Instagram Story ของเขาในโซเชียลของเขาว่า we keep going we keep going เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยก็อารมณ์มาว่าสู้ต่อไป เราจะสู้ต่อไป นะครับ ซึ่ง ตัวเขาอะ ผมว่าเวียตก็รู้ว่าเขาก็โดนเป็นเป้าอะเป็นเป้าของแฟนทีมอื่นที่มาล้อเขาแต่เขาก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นเขาก็ยัง มีทัศนคติที่จะมุ่งมั่น ก้มหน้าก้มตาทำงานหนักกันต่อไปอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะซึ่ง ผมแอบสงสารจริงๆนะสำหรับฟลอเรนเวียตนะที่มาแล้วทุกอย่างมันก็ยังไม่คลิกอะไรเงี้ยความกดดันก็ถาโถมหลายๆคนก็เอาแต่โจมตี เอาเป็นว่าสู้กันต่อแน่นอนผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูล บ่นกันต่อนัดต่อนัดเนี่ยแต่ก็เชียร์ทีมกันอย่างเต็มที่นัดต่อนัดอยู่แล้วนะครับใช่ไหมล่ะ นะทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอาร์เนอร์ชลอตนะครับ ซึ่งโรมาโน่นะฮะนี่แป๊บนึงนะโรมาโน่เนี่ยเขาพูดเอาไว้ใน
ไอ้ยะมีเลือกชุดตัว
Twitter ของเขาใน YouTube ของเขาเลยนะฮะ เขาก็ยืนยันนะฮะว่าอนาคตของกุนซืออาร์เนอร์ชลอตเนี่ยยังคงปลอดภัย ยังคงปลอดภัย ทีมงานลิเวอร์พูลยังคงมองเหมือนเดิมครับ หลังจากก่อนหน้านี้ก็เริ่มคืนฟอร์มมา 2 นัด คือชนะแอสตันวิลล่าแล้วก็เรอัลมาดริดแล้วก็เพิ่งมาแพ้ให้กับทางด้านแมนซิตี้ในนัดล่าสุด แต่โดยองค์รวม ทีมงานลิเวอร์พูลยังเชื่อมั่นครับ ไม่มีความคิดที่จะปลดในเร็ววันนี้ หรือในเร็วๆนี้ ดังนั้นใครที่คาดหวัง ผมเห็นมีหลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากเลย ผมก็ต้องเอาข้อมูลมาให้ฟังไงว่า มีคนคาดหวังว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมีการปลดอาร์เนอร์ชลอตตอนเบรกทีมชาติแน่ บางคนก็คือเหม็นขี้หน้าไปแล้วหรืออะไรก็ตามนะก็แล้วแต่ แต่แค่ว่าข้อมูลยังไม่มีการปลดนะครับโรมาโน่บอกสอบถามเข้าไปแล้วลิเวอร์พูลยังเชื่อมั่นว่าอาร์เนอร์ชลอตจะพาทีมผ่านสถานการณ์ช่วงเวลาลำบากแบบนี้ไปได้นะครับ ทั้งสโมสรเองทั้งตัวอาร์เนอร์เอง ทั้งเจ้าของทีมเองยังมุ่งหน้าไปทางเดียวกันโรมาโน่ครับเสริมเรื่องสัญญาฉบับใหม่ด้วยว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีการคุยอยู่ 3 คนก็คือโซบอสไลกาเฟนแบกและก็โกนาเต้ ไหนๆเมื่อพูดถึงโกนาเต้แล้วนะครับ รายงานนะครับจาก ไม่ใช่รายงานเอางี้เป็นคำวิจารณ์แล้วกัน เจมี่คาราเกอร์บอกว่า ถ้า ต่อสัญญาโกนาเต้ไม่ได้โลกก็ไม่แตก คาราเกอร์บอกว่าผมถ้าเลือกได้นะผมก็อยากให้ทีมต่อสัญญาโกนาเต้อยู่กับทีมต่อไปถ้าเลือกได้แต่ถ้าเขาไม่ยอมต่อสัญญาลิเวอร์พูลก็แค่ปล่อยเขาไปแล้วก็ไปเซ็นคนใหม่มาแทนที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ได้แตกแบบเป็นเสี่ยงๆกับการที่เสียโกนาเต้ออกไป เพราะว่าโกนาเต้ยังไม่ใช่ระดับฟานไดที่แบบว่าเสียไม่ได้ขาดไม่ได้ เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีนะย้ำเลยว่าเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีแต่ถ้าเขาไม่ต่อสัญญาลิเวอร์พูลก็ยังจะปกติดี คุณเห็นแล้วว่าเขาเป็นกองหลังที่ฝีเท้าดีนะเกมกับมาดริดเนี่ยเขาก็ทำได้ดี ถ้าท้ายที่สุดเขาไม่ได้ต่อสัญญาแล้วย้ายฟรีออกไปผมก็ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ เป็นการจัดการไม่ดีมันไม่ใช่แบบนั้นอะ เพราะคุณไม่อาจไปบีบใครให้ต่อสัญญาได้ ก็แค่ต้องตัดสินใจปล่อยไปหรือจะมอบสัญญาใหม่ให้อย่างเหมาะสมก็แล้วแต่ คุณก็ตัดสินใจเอาแต่ว่ามันสามารถซื้อคนมาแทนที่ได้ในมุมของเจมี่คาราเกอร์นะครับก็มองว่า โกนาเต้มันก็มีเกมที่ดีอ่ะเกมกับมาดริดเกมนั้นเกมนี้มันเล่นดีก็มีแต่เกมที่มันไม่ดีก็มีอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นไปตามฟอร์มอย่างเกมกับแมนซิตี้นี่คือแหมไปพลาดก็แค่ฮาลันใช่ไหมล่ะ นะครับอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอนาคตของอาร์เนอร์ชลอตนิดนึงแล้วใช่ไหม หลายๆคนก็แบบสมมติถ้ามีเราก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก อนาคตมันไม่มีใครรู้แน่นอน แต่ก็มีคนพูดถึงชื่อซีดานมาตลอดว่าเนี้ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนอยากได้ซีดาน ซีดานเพิ่งตอบคำถามกับสื่อแหละครับว่า เมื่อไหร่จะกลับมาเป็นโค้ชหาทีมใหม่สักทีโหหายไปนานแล้วนะซีดานบอกว่า it will happen soon very soon เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละ เฮ้ย ลิเวอร์พูลป่ะวะ อาจจะไม่ใช่หรอกอันนี้ผมก็แค่แซวเล่นนะฮะแต่ผมแค่แซวลิเวอร์พูลป่ะวะแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาได้รับการติดต่อจากพวกทีมในอังกฤษบ่อยครั้งแต่เขาไม่เคยมาเลย แต่ก็รอดูนะแต่เบื้องต้นผมยังไม่อยากไปคาดหวังถึงซีดานนะซีดานเหมือนแม่งจะรอพวกแบบ ฝรั่งเศสอะตามข่าวเหมือนเขาจะรอแต่ทีมชาติฝรั่งเศสแต่ไม่รู้จริงไม่จริงอ่ะรอติดตามกันดูนะครับ ส่วนกาเฟนแบกนะครับได้รับรางวัลฮะ ผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมฟุตบอล FSA FSA เนี่ยย่อมาจาก Football Supporter Association นะครับ ก็แปลตรงตัวก็คือสมาคม แฟนบอลนั่นแหละสมาคมแฟนบอลโหวตให้กาเฟนแบกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีครับ นะ ก็ยินดีกับกาเฟนแบกด้วยนะฮะ ทีนี้ก่อนจะไปเข้าเรื่องราววิเคราะห์9นัด ที่จะเป็นตัวชี้อนาคตชี้ชะตาซีซั่นนี้ว่ามันอาจจะเราอาจจะได้ลุ้นแค่ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ ขอบคุณ Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยหรือว่าแอดไลน์ PC Pizza สแกน QR Code ตามนี้มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยขอบคุณ Premium Craft Pizza ด้วยนะครับ ผมไปเจอครับบทวิเคราะห์ที่เป็นตัวนำนะ เนี่ยที่อิสแอนฟิลเขาก็เขียนบทวิเคราะห์ถึงว่า9นัดเนี่ย next 9 games เนี่ยก็คือ9นัดหลังจากนี้ ก็คือนับเดือนพฤศจิกายนหลังเบรกทีมชาติไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาเอาแค่ประมาณครึ่งทางครึ่งปีนี่ก่อนยังไม่ต้องไปนับครึ่งทางหลังเอาแค่ให้จบครึ่งทางซีซั่นแรกเนี่ยเขาบอกว่าเราจะได้เห็นว่า เราจะคาดหวังได้เลยว่า9นัดนี้ถ้าเห็นผลงานแบบไหนซีซั่นนี้เราจะได้แค่ประมาณไหนหรือลุ้นอะไรได้บ้าง อารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งในบทวิเคราะห์ครับก็มีการพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันไว้อย่างน่าสนใจผมขออนุญาต เปิดโปรแกรมการแข่งขันก่อนนะครับนะ9นัดเนี่ยผมลองจำแนกออกมาแล้วนะครับคือลิเวอร์พูลเราเนี่ยตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วครับ ลิเวอร์พูลตกรอบคาราบาวคัพไปแล้ว ก็จะเหลือเป็นเกมลีกใน9นัดไปจนถึงสิ้นปีนี้ธันวาคมนะฮะสิ้นธันวา เกมลีก7นัดแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2นัด ในนี้เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย เกมลีกครับหลังเบรกทีมชาติกลับมาจะเจอกับ Nottingham Forest เล่นในแอนฟิลด์ ข้อดีคือการเล่นในแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลยังคงเก็บแต้มได้แบบเป็นกอบเป็นกำเมื่อเล่นในแอนฟิลด์ นะดังนั้นเกมเหย้าผมมองว่ามันยังมีมุมที่ ถ้า ไม่ได้ไปเละเทะแพ้คาบ้านเรื่อยๆเรา ก็จะเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำได้จากในบ้านนี่แหละแต่เราต้องไปลุ้นเกมเยือนมากกว่าที่ปีนี้เราแพ้เกมเยือนไปแล้ว4นัดน่ะในลีกอะ แล้วก็ทุกรายการแพ้ไป6นัดอะเกมเยือนอะเกมเยือนคือปัญหาครับความสม่ำเสมอไม่มีเลย อ่ะจากฟอเรสต์มาต่อด้วยเกมแชมเปี้ยนลีกเล่นในแอนฟิลด์ต่อเนื่อง2นัดครับ จากที่ก่อนหน้าในช่วงเราฟอร์มไม่ดีอ่ะส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่แม่งใครไปจัดโปรแกรมวะเล่นเกมเยือนต่อเนื่องกันหลายนัดมากเลยอ่ะแต่ช่วงนี้เราจะได้กลับมาเล่นในบ้านเยอะกว่านอกบ้านแล้วมันก็จะเป็นหยินหยางอ่ะนะฮะ เจอ PSV เล่นในบ้าน ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดผมก็ว่าควรจะต้องใส่3แต้มให้ได้ เนี่ย ใช่ไหมควรจะต้องใส่3แต้มให้ได้ถ้าอันนี้เอาการคาดการณ์นะคืออย่างน้อยเล่นในบ้านแล้วเจอทีมที่ไม่ได้แข็งมากผมเชื่อว่าเอาได้ทีนี้มันก็จะกลับมากังวลในเรื่องของเกมเยือนแหละครับ เพราะช่วงหลังนี้เกมเยือนเราไม่เอาอะไรเลยนะฮะนี่ไปเยือนเวสต์แฮมครับ เวสต์แฮมนูโน่เอปิริโตซันโตด้วยก็น่าจะเป็นบอลสไตล์ที่เราไม่ชอบแพ็ครับโต้แพ็ครับโต้ เนี่ย ให้จับตาดูเกมกับเวสต์แฮมว่าเกมเยือนเราจะยังแย่ต่อไปอีกหรือไม่ จากนั้นครับ4ธันวาคมครับเปลี่ยนเดือนแล้วนะฮะ4ธันวาคมเปลี่ยนเดือนแล้วก็ จะเล่นในแอนฟิลด์พบกับซันเดอร์แลนด์ซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่เล่นแพ็ครับโต้เหมือนกัน นะปีนี้ฟอร์มแข็งแกร่งด้วยแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นบ้านเราผมว่าเราก็ยังต้องคาดหวังว่าเราจะต้องเอา3แต้มนะ เราคงไม่คาดหวังว่าจะได้แค่แต้มเดียวจากการเล่นในบ้านแล้วเจอซันเดอร์แลนด์แน่ ดังนั้นก็ต้องรอดูว่าจะเก็บยังไงได้ทีนี้เกมเยือนนัดถัดไปจากซันเดอร์แลนด์ครับเป็นเยือน ลีดยูไนเต็ดในวันที่7ธันวาโดยประมาณนะ ไปเยือนลีดเนี่ย ลีดผมว่าก็ไม่ได้แข็งเท่าไหร่แต่พอมันเป็นเกมเยือนผมก็เสียวหวาดเสียวหัวใจอยู่ดีแหละ เนี่ยกลัวพลาดเกมเยือนแล้วก็นี่ครับไปเยือน อินเตอร์มิลานที่จะเรียกว่าซานซิโร่หรือว่าจูเซเป้เมียซ่าก็ได้มาแล้วแต่จะเรียกนะฮะมันสนามเดียวกันแหละนะครับ อันนี้แหละน่ากลัวเพราะว่าอินเตอร์เองก็แข็งแกร่ง เล่นเกมแพ็คแล้ว transition บอลได้อย่างแข็งแกร่งอยู่แล้วเป็นทีมระดับท็อปอยู่แล้วแต่ว่า ก็ลิเวอร์พูลจะทำยังไงมันอยู่ที่ฟอร์มเราถ้าตอนเราฟอร์มดีๆผมว่าเราก็ไม่กลัวใครหรอกใช่ไหม ไอ้ถ้าจะสะดุดในแชมเปี้ยนลีกผมว่าอาจจะมองว่าเป็นนัดนี้แหละอาจจะแพ้หรืออาจจะเสมอก็ได้ถ้าเราไม่ได้เล่นด้วยฟอร์มที่ดีนะอาจจะสะดุดนัดนี้ จากนั้นครับกลับมาเล่นในลีกครับในแอนฟิลด์เปิดบ้านพบกับไบรตัน ซึ่งไบรตันเนี่ย ผมมองว่า ก็ ยัง จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากคือไบรตันมันไม่รับมันไม่เล่นแบบรับโต้มันไม่เล่นแบบโยนบอลยาวบอมเขาอะไรเงี้ยไบรตันมันคือทีมที่เปิดหน้าสู้ทีมอื่น คือเราเนี่ย เจอบอลไอ้พวกเปิดหน้าหรือว่าบอลบิวจากข้างหลังแล้วเราสู้ด้วยเนี่ยเราชนะมาดริดกับเราชนะแอสตันวิลล่าได้แต่เราแพ้แมนซิตี้เราแพ้คุณภาพแล้วก็รวมถึงเกมเยือนใช่ป่ะแต่พอเราได้เล่นในบ้านแล้วเจอไบรตันผมว่าอันนี้ก็ยังเราต้องคาดหวังถึง3แต้มเหมือนเดิมนะในบ้านนะยังไงต้องคาดหวัง3แต้มแต่เกมถัดไปครับการไปเยือนสเปอร์เนี่ยอันนี้ไม่ง่ายสเปอร์ผีเข้าผีออกแต่สเปอร์ในยุคของ กุนซือโทมัสแฟรงค์ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันมีความขับเคี่ยวเข้ามาเพิ่มอ่ะ ตรงนี้ก็อาจจะสะดุดอีก มีโอกาสได้เหมือนกันนะ แล้วทีนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านครับเจอวูฟนี่ท้ายตารางเจอใครก็แพ้ แล้วเราได้เล่นในแอนฟิลด์เราก็ต้องคาดหวังถึง3แต้มนี่คือหมดแล้วครับสำหรับเอาแค่ถึงสิ้นเดือนธันวาก่อนมกราเรายังไม่นับนะเอาแค่ครึ่งทางตรงนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูตารางคะแนนครับ ถ้าจากที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้มันก็อาจจะมีนัดที่สะดุดเอาในลีกนะสเปอร์อาจจะได้แต้มเดียว แต่แล้วก็เวสต์แฮมอาจจะถ้ายังฟอร์มแย่ๆแบบนี้ก็อาจจะได้แต้มเดียวอาจจะสะดุดสัก2นัดที่เหลือในบ้านอ่ะผมคาดหวังว่าชนะหมดอ่ะ ก็จะเป็นเสมอ2ชนะ5จาก7นัด ชนะ3คูณ5ก่อนเอา3คูณ5ก็คือ3แต้ม5นัด15แล้วก็ได้อีก2แต้มอีก2นัดสมมุติถ้าได้สัก17แต้ม ผมว่าลิเวอร์พูลจากอันดับ8เนี่ยจะขึ้นมาอยู่ในโซนประมาณอันดับ4อันดับ5ได้ถ้าได้ฟอร์มตามที่ผมบอกนะการเก็บแต้มในบ้านได้แบบเป็นกอบเป็นกำแล้วเกมเยือนเสมอสัก2นัด ผมว่ายังไม่ขี้เหร่ เราจะกลับเข้าสู่ในสิ่งที่เรา พอจะหวังได้ในซีซั่นนี้อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะว่า ผมว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ย การจะคาดหวังถึง แชมป์นะตอนนี้ผมมองว่ายากจริงๆด้วยความสม่ำเสมอที่นอกบ้านเรายังเล่นไม่ดีแบบนี้เรายังไปวัดกับซิตี้กับอาร์เซนอลไม่ได้เอาหวังแค่ว่า3 4 5เนี่ย ถ้าทำได้ตามที่ผมบอกนะผมเชื่อว่าเรามีโอกาสที่จะจบอันดับ3 4 5ได้ เพื่อนๆรู้สึกแบบผมไหมล่ะ ผมมองแบบนั้นนะ แต่จะเป็นแบบนั้นไหมไม่มีใครทราบครับ ส่วน ถ้ามันแย่กว่านั้น อันนี้คือไอ้สิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้มันคือผมคิดไว้แบบนั้นนะแต่ถ้ามันแย่กว่านั้นนะเช่นในบ้านไปสะดุดบ้างบางนัดแล้วเกมเยือนไปพลาดแพ้ ลิเวอร์พูลก็จะอยู่ประมาณอันดับตรงนี้แหละ6 7 8 5 6 7 8ซึ่งจะเป็นอันดับที่มันไม่ดีสำหรับลิเวอร์พูล ถึงตอนนั้นอาจจะต้องมานั่ง คิดกันแล้วว่า เราอาจจะต้องมานั่งถกกันแล้วว่าแบบเฮ้ยอาร์เนอร์แม่งไหวป่าวะ แล้วก็ ต้องมารอดูทิศทางสโมสรหลังจากนั้นด้วยว่าตอนนี้สโมสรยังหนุนหลังอาร์เนอร์อยู่แต่ถ้าแบบผ่านไปถึงครึ่งซีซั่นแล้วยังอยู่อันดับ6 7 8แบบเนี้ย ค่าเฉลี่ยก็ชนะแพ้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 ชนะเสมอแบบ ไม่สม่ำเสมอแบบเนี้ยลิเวอร์พูลจะเอายังไงอีกอันนึงที่ผมมองว่าเป็นตัวตัดสินด้วยคือแชมเปี้ยนลีก ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ8ซึ่งโอเคครับอันดับ8เนี่ยมี9แต้มเท่ากับอีกหลายทีมเลยแล้วก็อันดับ8เนี่ยคือพื้นที่สุดท้ายในการเข้ารอบโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปเตะเพลย์ออฟ หายนะของลิเวอร์พูลจริงๆคือถ้าไม่ติด25อันดับแรกผมยังมองนะศักยภาพของลิเวอร์พูลอะ ขี้เหร่เลยนะเอาอย่างขี้เหร่เลยอะสมมติเนี่ยตะเกียชนะ PSV แล้วอะเอาขี้เหร่เลยนะไปเยือนแพ้อินเตอร์ แล้วก็ยังเหลืออีก2นัดในช่วงปีหน้าอีก เอาแบบขี้เหร่เลยผมว่ายังติด26 24อันดับแรก ไปเพย์ออฟได้แต่จะต้องไปเตะเพิ่มอีก2นัดไง ผมมองแบบนั้นนะ ผมมองแบบนั้น อันนี้คือมาตรฐานที่ขี้เหร่เลยแต่ถ้ามาตรฐานที่ควรจะเป็นคือต้อง8อันดับแรกโดยที่ไม่ต้องไปเพย์ออฟ แต่ถ้าแบบ แย่ๆขึ้นมาเช่นแบบ ไม่ติด24อันดับแรกอะอยู่ดีๆฟอร์มหลุดในแชมเปี้ยนลีกแพ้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 แล้วแบบหลุดไม่จบ24อันดับแรกสุดท้ายไปจบอันดับ25 26 27ถึง36แล้วก็ตกรอบไปเลย อะไรแบบนี้แล้วบวกกับในลีกก็อยู่กลางๆอะไรเงี้ยผมว่า อาร์เนอร์จะถ้าเป็นขนาดนั้นนะยังไงก็ต้องปลดว่ะถ้าไม่ปลดอีกเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆเราก็ไปบีบสโมสรให้ไปปลดอาร์เนอร์ไม่ได้หรอกใช่ไหมแต่ว่านั่นแหละนะฮะมันก็ ถ้าแย่ขนาดนั้นมันก็ต้องปลดแต่ถ้าประคองทรงได้อย่างที่ผมบอกถ้าประคองทรงได้อะ ขึ้นมาอยู่อันดับ 4-5 ภายในกลางปีภายในแบบครึ่งซีซั่นอันดับ3อันดับ4อันดับ5ได้บวกกับในแชมเปี้ยนลีกเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเข้ารอบการันตีแน่ๆผมว่าอาร์เนอร์ก็ยังได้ไปต่อด้วยบุญเก่าด้วยอะไรก็ตามที่ยังคงประคองทรงให้แบบไปได้ คำถามสุดท้ายเลยสมมุติว่าถ้ามันเป็นแบบอย่างที่ผมบอกเอาแบบ worst เอาแบบเคสที่ดีที่สุดแล้วกัน เคสที่ดีที่สุดอย่างที่ผมบอกสมมุติว่า ทำได้ตามเป้า อยู่อันดับ3 4 5ภายในครึ่งซีซั่นแรกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกเก็บแต้มได้แล้วก็มีลุ้นที่เข้ารอบต่อไปได้ สิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้ลุ้นก็คือเนี่ยอย่างน้อยขอเอาโควต้าก่อนโควต้าไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในปีหน้ามันต้องลุ้นแค่เท่านี้แหละครับเพราะผมยังมองว่าความสม่ำเสมอของลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์ลีกยังไม่ดีพออย่างที่2แชมเปี้ยนลีก มันแข่งในระยะที่สั้นกว่าแม้ว่าคู่แข่งจะมีเสือสิงห์กระทิงแรดมากกว่าแต่ด้วยความที่พอแข่งในระยะสั้นกว่าไม่เหมือนฟุตบอลลีกที่มันเล่นแบบมาราธอนอ่ะ มันก็อาศัยลูกคึดลูกปาฏิหาริย์ลูกอะไรแบบถูๆเข้าไปได้ก็ยังได้ลุ้นแม้ว่าจะไม่ยากนะแม้ว่ามันจะไม่ง่ายนะแต่ผมมองว่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังได้ลุ้น อย่างที่3ครับ FA ครับอันนี้บอลถ้วยอันนี้ยิ่งสั้นกว่าอีก FA ครับในเส้นทางสั้นกว่าแชมเปี้ยนลีกอีก เราอาจจะต้องไปลุ้นบอลถ้วยเอาปีนี้ แชมป์ลีกอ่ะผมว่าไม่ทันแล้วจริงๆออกสตาร์ท ช้าขนาดนี้มันการกลับมามันทันยากแล้วมันมี2ทีมที่สม่ำเสมอมากๆอย่างอาร์เซนอลและแมนซิตี้เนี่ยผมมองว่ายาก ที่จะทันแล้ว สำหรับการเป็นแชมป์นะแต่การลุ้น5อันดับแรกไปเล่นแชมเปี้ยนลีกยังอยู่ในเส้นทางครับยังอยู่ในเส้นทางอ่ะเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาได้เลยส่วนใครที่สนใจอยากลงโฆษณาช่องโคตรแอ็คนะครับติดต่อสปอนเซอร์หรือโฆษณาช่องโคตรแอ็คได้ไปที่ inbox เพจโคตรแอ็คได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะแล้วก็มาพูดคุย rate ราคาต่างๆนานาได้ตอนนี้ยังเหลือว่าง1ที่นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้วันนี้หมดเวลาครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางหรือ donate Super Chat Super Sticker ก็ได้วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย